ทางด้านกองกำลังบูรพานะคะได้จับแรงงานเขมร 16 คนค่ะที่หนีความยากจนแล้วก็หวังที่จะเข้ามาหางานในไทยแต่ว่าถูกจับได้ในไร่อ้อยนะคะใกล้กับชายแดนโดยอ้างว่ารัฐบาลของกัมพูชาหลอกให้กลับประเทศแต่ว่าไม่ได้จัดหางานส่งผลให้อดอยากนะคะก่อนที่จะถูกเนรเทศกลับกัมพูชา เมื่อเวลา 4:20 ที่ผ่านมาค่ะกองกำลังบูรพาพร้อมด้วยหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศกองร้อยทหารพลานที่ 1204 และกองพันทหารม้าที่ 30 ได้ทำการลาดตระเวนในพื้นที่หมู่บ้านผ่านศึกเขต 3 หมู่ที่ 5 ตำบลผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วแล้วไปพบกลุ่มบุคคลที่น่าสงสัยค่ะก็คือไปซ่อนตัวอยู่ในไร่อ้อยท้ายหมู่บ้านทางเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปทำการตรวจสอบนะคะพบว่าเป็นแรงงานเขมรค่ะจำนวน 16 คนเป็นชาย 11 คนและหญิง 5 คนจากการตรวจสอบค่ะทั้งหมดเนี่ยเดินทางมาจากกัมพูชามาหางานทำ เป็นเขาบอกว่าเขาอยากจะไปทำงานรับจ้างก่อสร้างในพื้นที่ตอนในของไทยพวกเขานะคะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการเดินทางทั้งหมดเนี่ยรายละ 6,000 บาทเพื่อที่จะเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็จ่ายเงินให้กับผู้นำพาชาวกัมพูชาคนละอีก 1,500 บาทนะคะก่อนที่จะพากันลักลอบข้ามแดนแล้วก็หลบซ่อนตัวอยู่ในไร่อ้อยเพื่อที่จะรอรถมารับไปยังพื้นที่ตอนในนอกจากนี้แรงงานต่างด้าวบางส่วนก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาก็ถูกรัฐบาลกัมพูชานะคะประกาศให้เดินทางกลับประเทศโดยให้คำมั่นสัญญาว่าจะช่วยหางานแล้วก็ดูแลความเป็นอยู่ให้แต่เมื่อกลับไปแล้วก็เอ๊ะทำไมไม่เห็นทำตามสัญญาเลยพวกเขาก็ไปตั้งนานแล้วนะคะอยู่ไปอยู่มาเริ่มอดอยากเพราะว่าไม่มีงานทำก็เลยตัดสินใจเสี่ยงตายค่ะลักลอบกลับประเทศไทยอีกครั้งหวังที่จะมีชีวิตให้ดีขึ้นทีนี้หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาทำการตรวจสอบเสร็จสิ้นนะคะก็จะควบคุมตัวทั้งหมดไปยังกองร้อยทหารพรานที่ 1204 นำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะก่อนที่จะเนรเทศออกประเทศหรือว่าผลักดันกลับประเทศกัมพูชากันต่อไป